มือไว้พนมมือไว้พนมมือไว้นะครับเอาตั้งจิตตั้งใจ นะครับสาธุดังๆ เศรษฐีดังๆ สาธุสาธุสาธุโอ้โหข้างหน้านี่เสียงจับมากเลย นะ <laughs> ลูกผู้ใดก็เสียงดีไป อืมบอสโจพิจารณาได้อยู่ทั้งหน้าเสียงดีดี <laughs> นะก็ ถือว่าวันนี้นะครับ
วันเกิดปีนี้นะครับห้ามกรานะครับพี่ดิวก็ได้มีโอกาสมา กราบไหว้สักการะหลวงปู่นะครับ หลวงปู่ศิลานะครับ
สาธ
สาธุ
ุ
ใครเห็นคลิปนี้ขอให้เป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยทั่วหน้านะครับ
ปีอยู่ดี
ครับ
ทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสำเร็จนะครับ
ปีนี้ให้เงินเหลือใช้
สาธ
โธ
ุ
<laughs>
แต่เมืองบุญนี่หรอกปีนี้ก็สิค่อยดีไปหรอก
ครับ ครับ
วังหนึ่งอ่ะเป็นเที่ยงไหม
ครับ
วันนี้นะครับมากับน้อง
ผ่าน
มากับน้ององค์อิงนะครับแล้วก็ทีมนักแสดงคายอ้อนะครับทุกคน
ครับ หลังใหญ่อยู่ครับปู
ก็ได้มีโอกาสได้มากราบสักการะในวันเกิดนะครับวันนี้ใครเห็นคลิปนี้ก็ขอให้
อืมเด็กน้อยไปเบิ่งหลังใหญ่อยู่ห่าง
ได้บุญกุศลเยอะๆนะครับร่ำรวยเงินทอง
กุมภาสามหมอง
สาธุ
ครับ
มีนาสามหมอง
ครับ
เมษานี่สี่หมองโอ้
แสดงว่าเต็มสู้เดือนตัวนี้นะ
เมษาพฤษภา
ครับ
กรกฎาเนี่ยนี่